วัดป่าสางอันหมู่เก้านี่
วัดท่าสร้าง
วัดป่าสางเนี่ย
วัดประสัง
เอออันหมู่เก้าเนี่ย ไปทางหมู่เก้าเนี่ยเขาว่ามันกินดีว่าซั่น
เหรอ
เออ เขาว่ามีแต่ป่านิลว่าซั่นได้มื้อละ
อืม
ย่างบ่ได้นี่ก็มื้อละสองโลสามโลก็ได้ว่าซั่นเขาว่านะ
อืม
เราสงสัยเขาที่ไปพ้นทานนะ มันไอ้หลานซ้ายก็บ่เห็นหมาจากเทีย
เหรอ
ตั้งแต่มือเขาว่าพุ่นมันลองไปเบิ่งบ่ไม้อีกเทียสงสัยมันสิไปพุ่นละท่า
อืม
แต่มันสิได้อีหลีเลี้ยงได้เหรอ ประมาณนี้ก็ได้มือละโตสองโตลังมือก็บ่ได้จักโต
อ่า
เออ ก็ได้มันได้ป่าน้อยมันไม่ได้ป่าไง ไปเขาติกวันนี้เขาก็ได้
ป่าใหญ่มันก็อยู่น้ำลึกกว่านี้
อืม ป่าสวายไอ้พวกที่เขาเป็ด กำลังนะ ป่าสวายลัง ลังโตก็ได้โตแง่ก็ละ
ได้ติล่ะ
ได้ผู้ใดก็ได้น่ะบ่ได้หลายตัว
อืม อืมเอาปลาสวายได้ตัวเดียวก็
บางทีก็ อืมบางทีก็ได้ตัวหนึ่งบางทีก็ได้สองตัวเหมือนกัน
ได้ตัวสองตัวก็
เออ
พอกินแล้ว
นั่นน่ะ
ปลาสวาย
เขา เขาบอกว่าบางคนบอกว่าโอ้มันกินบ่แซ่บ
มันมันหลายปลาสวาย
เออ มันกินบ่แซ่บปลาสวายนะว่า ก็เขาก็เลย
มันหลาย
บ่ใคร อยากมาติดเลย
อ๋อรถอันนั้นดูดซ่วมมาฮอดที่บ่เนี่ย
มา มาที่หลังมา
รถบ่ขวางทางเข้าติฮะ
บ่มันสิไปเตลิดบ่มันไปพุ่นมันก็ไปบ่ได้ดอกมันบ่มีทาง
นะ
เออมันขามันมามันก็มาอวยบ้านยายมันก็
ไว้นี่ติ
กลับไปพุ่น บางทีมันก็มาอวยนี่แล้วมันก็กลับไป
อืม
มานี่ละมั้ง
บ้านนี่ติ
สงสัยมันเคยมาดูบ้านยาย
อืม
ของบ้านยายมันเต็มง่ายมันบ่ซึม
โอ้นี่นะ
เออ เออ บ้าน ตาแม่นนั่น มันสงสัยน้ำ หนองมันหนุนหรือจั่งใดก็บ่รู้มัน
ขึ้นนี่ติ
โดดหรือมันบ่ค่อยเสียงมันนั่นน่ะมันบ่ค่อย
บ่แห้ง
หั่น มือเดียวมันก็เต็ม
อืม
มันแรงมันแห้งอีหลีมันมันจัง บ่ให้แด
นี่น้องนี่บ่เปิด วัดแห่ถูกวะเนี่ย
โอ้หวานกันทุกมื้อน่ะ
บ่เปิดอัน เป็นเทื่อเป็นเทื่อนะ
บ่
นี่เขาเปิดเสรีละ
เขาเปิดเสรีเลย
บ่
อันที่แรกนั่นเขาเอาเงินไปแล้ว เขาเอาเงินไปแล้วที่แรกนั่นแล้ว ต่อมาเขาก็เลยปล่อยเสรีไปเลย
อืม
เขาบอกว่า สิติดเบ็ดใส่ด่างว่านแหเขาก็บอกว่าแล้วแต่ไผสิมีปัญญาทางใด
ครับ
มีปัญญาเอาทางใดก็ได้เบิด เขาก็มาใส่ด่าง มือแรงผู้เขามาใส่เขาก็ว่าได้ละกินได้ละ
ครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่เขาได้บ่ เห็นเขามา
หนองใหญ่มันก็มีแล้วแหละป่า
มัน ส่วนหลายมันก็อยู่ มองลึกมันเขาก็บ่ค่อยได้นะวะ
แม่น แม่น
แล้วมันก็เลย พวกกวนอีหลีดีมั้งมันก็บ่ขึ้นมานะ
บ่ขึ้นแล้วกวนบ่กวนอีหลีอะ
เออ มันกวนอีหลีใช่ไหมวะมันก็สิขึ้นมา
มันมันบ่เป็นยามมัน
เออ โอ้ย อย่างแต่กี้ป่าบ่ได้ปล่อยดอก ป่าธรรมชาติ
ครับ
ป่าหากิน ป่าบ้าน ยายนี่อยู่เพิ่น เขียนเบ็ดอยู่โอ้ย ได้มื้อละ ลังมือครึ่งปีพุ่น
อืม
ปลาดุกมีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่เด้อ
ครับ
ปลาดุกปลาคอ ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีมันบ่เหลือ คน มันจังไรมันบ่หากินบ่คือกันเนาะ
ครับ
บางคนมันก็เอาไฟไปซักเอาแด้ไปอันนั้นเอาแด้แล้วมันก็
ไฟช็อตนะ
บ่เหลือเลยเนาะ
เห็นแก่ตัว
อืม
มันช็อตปลาน่ะ
อันนี้มันก็ตายเบิดซั่นแหละ แต่กี้เพิ่นก็เขียนเบ็ดแด้เฮ็ดเบ็ดวงแด้
ครับ
ผู้เฒ่าก็จะพอได้กินเฮ็ดแต่กี้น่ะ เบ็ดวงนี่ตัวละ สามโลสี่โลพู้นแหล้ว
ครับ
อืม มันบ่ทันไง
เอ๊ะวังล่าสุดนี่มันมันมีแต่ปลาจีนบ่ฮะ
เออ
ปลาอีจีนหลาย
นั่นแหละส่วนหลายปลากินนะ
นั่นน่ะ เบิดแล้วบ่ฮึ
เพราะว่า มันสิเบิดหรือบ่
<laughs> บ่หมดดอก
อันเขาหว่านแหก็ได้อยู่เพราะว่าอันป่านิลนะแต่มันยังบ่ทันใหญ่
เนอะ
มันหลายรุ่นเนาะ
เออ ครับ
จำสามนิ้วสี่นิ้วนี่เออ้
โอ ไต่กันโอ้โห
พอเขาหว่านแหโอ้พอได้อยู่
ย้านแต่ป่านี่นะมันหลายกว่าป่าอีจินน่ะ
เออ ไปกินเนาะที
ครับ
อันป่าเปียงเขาว่ามันกินปลาน้อย
สะโด
เออ มันก็ว่า
สะโดปลาเข่งนี่กินปลาน้อยดิ
เขาว่ามันกินปลาน้อยว่ามีปลาเขาผู้ใดลักออกมาปล่อยตัวสองตัวว่า
โอ้สะโดอย่าเอามาปล่อยสะโด
แล้วก็จะ ก็เพราะว่าเขาได้ขึ้นไปเบิดแล้วหรือยัง
ถ้าปล่อยโตสองโตมันบ่มีโตแม่ก็
มันก็บ่แพง
สุกบ่แพ้
อืม แล้วมันก็ที่กินอยู่แล้ว
ก็กินอยู่หั่นนะแต่ว่ามันก็บ่แพ้พันหลาย
โอ้ยสั่งตะกี้เลยมันดิ้นตามตามมาอยู่ถึงบ้านผมก็เห็น
บ่
เออ ตัวใหญ่ มัน ตั้งแต่เขา กอดหนองอันที่เขา จกไม้นี่มันบ่มี ปลาอยู่เด้เนาะแต่ก่อนมันที่มีปลาขื่อปลาอันนั้น
ครับ ครับ
โอ้ มันเป็นแคอยู่ มันมีแม่
ครับ
ดิ้นต่ำต่ำ
อย่างว่าละมันสมัยนี้มันหากินหลายรูปแบบ
แม่นบ่คือกันเนาะ
ครับ เอาแต่กี้ก็มีแต่ ติ๊กเบ็ดแคนเบ็ด
เออ จะติดเบ็ดเขียนเบ็ดเนื้อ
ใส่กับดัก
เออ
จันแด่หยังแด่นะ
ใส่จันนี่ก็พอได้กินใส่จันใส่ซุปก่อน
ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเอาเกียมาสานสูตรแล้วก็ เอาลงไปหมักไว้ปลาผือตื้นๆนี่ก็เพิ่นก็ได้กว่า
ครับ
อย่างพ่อตาเพิ่นเฮ็ดได้กิน อันปลาหญ้าน่ะ พอเพียงตักตานี่เพิ่นก็เอาไปหมดลงไว้
ครับ
โอ้ยปลาคนสุกแง่เลย <laughs> เออสมัยตะกี้
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้มันสิเหลืออยู่บ่ เห็นเขาได้ก็มีแต่ตัวน้อยๆมันบ่มีตัวใหญ่
อืม แนวอยู่น้ำลึกๆคุณนะ
เออมันก็อีหลีแล้วว่าน้ำมันก็เลิก
อ่า ครับ คุณนะคนกวนหลายๆคุณนะมันจังมาเฟียแต่ฟังนะ
เออบนที่ขึ้นมาสิ
ครับ
มันก็บ่ใครขึ้นเด้อกัน ฝนฝนที่ตกจั่งซี้มันก็จังขึ้น
อืม
เราถึงโอ้ยเดี๋ยวนี้น้ำมัน น้ำมันก็บ่สะอาดเนาะน้ำมันสกปรกหลายมัน
แม่นแม่นครับ
จาก
เอ
ระวังเด้ออีเก๋เขาจะมาพ่อกับพี่ต้าใช่ไหม ผมว่าติดไปไหนก็ติดอยู่เลยอ่ะ
แม่นหยัง <laughs> บ่ย้านดอกเขาด่านะ
ใจไม่เห็นกับพี่จ้าใช่ซะแล้วผมว่าติดเวท
เออ บ่ได้ดอกบ่มีผู้เฝ้า ก็เฝ้าหนองท่าเขา
เนาะผมบ่ได้กินน้ำเขาเนาะ
<laughs> เขาว่าใส่อยู่หั่นล่ะ มือใด
อย่าห้ามผู้อื่นโถยอันโตบ่นั่นนะ
เออ มือ มือใดก็บ่ไปใส่ว่าซั่นเอ้าคันว่างซั่น จักสิไปเฮ็ดหยังวะ บ่ไปหากินหายากไหม
อยู่บ้านเด้อซื่อๆกะเบียร์เฮาติ
อืม
เอ้าคือดูดเร็วแท้
โอ้มันบ่หลายท่อน มัน สองสามท่อนสี่ท่อนนี่บ่
นะ
ก็หลายคนแน่นอนนำกันก็ มันก็เลยอิ่มนะ มันบ่ค่อยซื้อ
อ๋อแต่สารไปกับแต่สาร ไปส่งหัวแล้วก็ขึ้นมา เจบ่มาสิ พอดีแล้วก็ ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเจ้าก็มา นี่ก็ที่เข้าแม่ที่เข้าน่ะ
โอ้ย
มึงเกี่ยวบ่ยุ่มยุ่งพังยังอีกเที่ยววะ
<laughs> โดนโดนจังมาจัด
จ้อง จ้อง จ้องเบิ่งแต่พลอยอยู่เนี่ย
เออ แต่ว่ากินตัวใหญ่ให้เพิ่นเบิ่งเด้มจังซั่น
บ่งิบบ่งับจักหน่อย
เออ
อ๋อแม่นบ่ตัวใหญ่ก็ได้แก้วตัวละแก้วยังดีปิ้งก็ยังดีเว้ย
เออ ก็ได้อยู่ดอกกันซ้ำแก้วนี่ก็พอได้กินอยู่
อืม
ไอ้แต่ว่า มื้อก่อนหั่น มาลงเนาะอันก็ ใบสองละสามแล้ว ลงมาได้ห้าตัว
อืมอืม
ห้าตัว ตัวท่อนิ้วมือเนี่ย อันป่าบ้านมันก็ยังบ่ทันใหญ่เนาะท่อปูมือนี่ อันเขามาปล่อยมันบ่ทันใหญ่เนาะ สั่งปลาซิวเข้านั่นล่ะเนาะ แล้วปลาตะเพียน
ปลาซิวน้ำเข้าอะ
ก็บ่ตัวใหญ่
โอ้สั่งแต่ก่อนปฏิกเบ็ดปลาลมเนาะ
เออ
ดูสิใดก็ไป
เออ
ลำประสักก็ไป
ติกเอาติ
โอ้ยได้คันเบ็ดใส่อีกตุกแล้วก็ไปละ
<laughs> เออ
มัน
น้ำเบ็ดน้ำเบ็ดย่อยใส่หัว
เออ
มันมันกันจังเลยติ
เออ
เจ้าก็มักติจิ
โอ้ ออกจากทิมเบ็ดมาเล่นแห
เออ เออ
เล่นแหอยู่สามปีสี่ปีว่าว่ามึงเปิดอยู่ในยุคเพชรบูรณ์ก็ไป
อืมอืมอืม
ได้บ่ได้ก็ไป
นั่นล่ะ
ก็ยังว่ามันมักวะ
เพิ่นว่าล่ะโอ้ยน้ำ เบ็ดน้ำอีซ่อนย่อยใส่หัวซั่น
มามาเซาสองปีเลยแหก็ได้ทิมเบิดแล้ว
เออ เออเศร้าแล้วว่าติ
อืม
อันเพิ่นก็ว่าล่ะพอเศร้าแล้วซั่นอ่ะคันเศร้าแล้วมันบ่ได้กินบ่มีผู้หากินเอาแล้วว่าว่า
อืม
อืม
<laughs> เป็นน้องชายก็บ่มีผู้ใดหาปลากินเป็นแต่คนเด้อ
แต่เบ็ดนี่ฮอดยาม เข้า ดำนาแล้วกำลังเป็นสาวทั้งหัวเข่าทั้งแอวหันติดอยู่
เออ อืม
ฮะ ยังไงมาแล้วเด้
อัน น้องชายสองคนนั่งอยู่ข้างหนองอยู่แท้มันก็บ่ใช่แขนเบ็ดแขนก้างกินเป็นเด้อจ้ะ
อืมบ่
ซื้อกินบ่
โอ
คันเขามาเอาปลาก็ซื้อ
้
มันเอาปลาบ่เป็น
ครับ
โอ้
นี่
เออ
โอ้ผมบ่ได้เอาจันลงปีเนี้ย
อืม
เพราะว่า
เอออันจัน
เขากองน้ำหลาย
เออเออเออ
น้ำเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงโอ้ยบ่ไหวดอกวะ
เออ อันวังหันเออมันก็เอาลงอยู่จันนะ
เอาอันกลาง
เอาลงเออพอ พอได้กิน ทีนี้ได้กินสองตัวทีนี้
เออ
จันลงนะ ไม่แมนแท้บ่ ถึงอยู่เด้อ ลงติดกันแล้ววะบ่มีอ่ะ เออแต่ป่าจันหันตัวใหญ่เด้
ครับ โอ้ปีน
อืม
ผมเอาลงปีแรกนะโอ้
เออ ตัวบักใหญ่แล้ววะจี
มัน เกือบสี่สิบตัว
เออ
ปีนั้นน่ะได้อ่ะ
เออแล้ววะจี อันหลายอันจีหรือว่าคือ
<coughs> สองอัน
เออสองอัน โอ้นั่นตัวอย่างอันนึงมันเข้าหลายตัวดิ
บางเที่ยก็เข้าสองตัว
เออมันเข้าคู่นะ
ครับ
อืมเขาว่า ตัวผู้ตัวแม่มันเข้าตรงกัน
เกือบสี่สิบตัวปีนั้นน่ะได้กินอ่ะโอ้โหโหโหสองหรือสามอันนี่น่ะใส่อะ
เขาว่า เออ อืมตัวใหญ่เด้อป่าจัน
โอ้ปลาคอนี่ตัวซ้ำโอ้
เออซ้ำพี่น้องนี่แหละ
ครับ
เออ
ตัวใหญ่แล้ว
แย่
ใส่โลโลกว่าเนาะ
อืมอืมอืม น่าบัก ตะเล่น มันใส่ประจำ
โอ
เขาได้ขาย้พุ่นกว่า
มา
มันตัวใหญ่นะ
มาสองปีหลังนี่โอ้เฮ็ดน้ำ น้ำขอเฮ็ดอันนาปัง
เออ
เดี๋ยวกะแห้งเดี๋ยวกะแห้งอ้าวสิได้กินปลาติวะ
อืม เออ มันบ่ได้กินปลาแล้วที
มาปีนี้ แห้งเร็วก็ทุกปี
อืม
บ่เอาลงวะ
อืม
บ่เอาลงดีกว่า
อยู่ใกล้คลองชลประทานสิ
อยู่ห้วยห้วยขอนแก่นนะ
อ๋ออยู่ห้วยขอนแก่นนะ
ครับ
อ๋อ
โอ้ บ่ได้กินก็บ่กินดอกวะ
<laughs>
ขี้คร้านหยับขึ้นหยับลงวะ
อ่ะ
ปีล่าสุดนี้ได้กินบ่พอห้าตัว <laughs> ปีกายเนี่ย
เออ เออ
ได้กินบ่พอห้าตัว
เออ
น้ำแห้งโอ้ย เสาเสาเสาวะเอาจันขึ้นดีกว่าวะ
เออ อืม กันได้ปล่อยกันมันได้แล้วจะพวกจะมัน
โอ้ได้
เออ
ได้เก็บทุกเช้าเนาะ
อืม ตรงก็เอาติดก็เอาเพิ่นก็ว่าใส่
<laughs>
เออคันตรงก็ ยามน้ำมา ก็ พอกินข้าวกินน้ำก็อยู่ได้ไง เบิดมือก็อยู่หั่นละ แต่ก็บ่ใครได้เฮ็ดกินดอกว่าเรามา ก็ให้น้องผู้นั้นแน่น้องผู้นี้แน่ตัวขี้คร้านเฮ็ดกิน
แบ่งกันกินนะดิ
เออ
ได้หลาย
ก็ มักมักหาแต่หากบ่มักเฮ็ด เพิ่นก็ว่าใส่
ครับ
เออมันขี้คร้านเด้ว่าซั่นดอก ก็ได้มาแล้วก็ให้เขาเฮ็ดเราขอมาให้กินก็กินเขาบ่เอามาให้กินก็บ่กินเหมือนกันแหละ
อืม
เออ ไปที่จังก็เนาะหาเฮ็ดจังก็เนาะเพิ่นว่าบ่กินบ่อยากนะว่าซั่น กินอยู่คันมีผู้เฮ็ดให้กินนะว่า
<laughs>
<laughs> ส่วนหลายแล้วว่าเฮ็ด ก่อนเพิ่นก็เลยว่าไป
บ่มีผู้เฮ็ดให้กินน่ะติ
อืม บางเที่ยก็เอามาให้หมดน้องเขาละไปหามา เขาก็ว่าใส่หั่นน่ะโอ๊ยเฒ่าแล้วพอเฒ่าแล้วว่าซั่น
<laughs>
อ๋อก็ไปไสก็ไปบ่ได้วะ
คนมักหากินเนาะ
เออ มักหากินนี่แล้วว่า
เฮ็ดจั่งใดได้
อืม
ห้ามได้ก็บ่ฟังละ
อืม
น้าผมคือกันเด้อ
อืม
โอ้ย พี่สาว
แต่ของมันมักเนาะ
ได้ ได้บ่ได้ก็ไป
เออเออแม่น มันก็คือที่ได้น่ะ
อ่า
ก็แปลว่าเอามันสั่งที่ได้นี่ก็ว่า
ครับ
เออ แล้วก็อยู่บ่ได้แล้วก็ไป เออ แต่ละมือมันซกก็ได้เด้
ครับ
เป็นคู่พี่คู่น้องไปจั่งซั้น
ครับ อืม ดึงให้เบิ่งจากตัวได้บ่ได้เนาะ
ก็เพราะว่า มักหากินมาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าพ้องเฒ่า
หาน่ะคนมักหากิน
เออก็ว่า เฒ่าแล้วพอเฒ่าแล้วว่าซั่น
ครับ โอ้ น้าผมมันแข็งแรงจังก่อนะ
อืม
หากินเก่งจัง
แล้วก็ไปได้อยู่ติ
ไปได้อยู่วะ
อืม
เฮ็ดงานกลับมาบ้าน ไปหาบ่อนตรงป่า
เออที่แท้นั่นล่ะ
<coughs>
คันไปได้มาได้ก็สั่งซั่นล่ะ
ครับ
เออ ไอ้ แต่กี้ไปไกลก็ได้ย่างไกลก็ได้เรา เข้ามานี่มันก็ย่างไกลก็บ่ค่อยได้เนาะก็ไปก็ ไปได้ละเสาไป แล้วก็ ย่างเสาเมื่อยไปเขาก็ว่าใส่ละเออเสาเมื่อยปานนั้นก็ยังไปบ่อ้าว
อืม
มันปวดขาแล้วก็ นั่งพักแล้วก็ไปต่อซั่นแล้วว่า
ครับ
เออคนมันมักเนาะ
คนมักหากิน
เออ
เอ้า บางเที่ยไปเสียค่าบ่อค่าหยัง
อืม
ได้ปลา ใหญ่ตัวเดียว
เออก็จังว่า ไป
ยังไป
<laughs> น้อง
ยังก็ยังบ่เข็ดเลย
บ่บ่ ไปหนองนองคานก็ยังว่า ขอให้เสียคนละ สามร้อย อันอีหยอแดก็อี ซ่อนอีวิ่งนี่บ่ได้เสียอีซ่อน แล้วอีหยอหันเขาว่าสามร้อย ไปลงเขา โอ้ยบ่ได้ปลา ไอ้ น้องสาวไปน้ำกันหันเขาได้ปลาตัวเดียวก็ยังว่า <laughs> ผู้เขาเฮ็ดเขารู้ตนเขาก็เลยคืนเงินให้
เอาให้ โอ้
<laughs> เขาว่าไปเอาแท้ว่าก็บ่ได้ก็บ่ได้อีหลีแหละเนาะเหมา
เออ
รถเหมาลาไปกัน อยู่ที่ใดก็ไปว่าซั่นเขาว่านะเอ้าว่า
คน คนมันสิบ่หมาน
อืมก็คนมันมักเนาะว่า
ครับ
ก็ไปกันแล้วว่า
บางคนนี่โอ้ หากินหมานจัง
เมียน มันก็อยู่นำคนอีหลีตัวผู้หมันก็หมันที่ตัว
นั่นน่ะ นั่นน่ะ บ่หมานก็หมานจัง
ผู้หากินบ่หมันไปนำเขาบ่แวะหากบ่ได้
นั่นน่ะ เขาได้กันฮึมๆๆๆๆ
เออ เออ
โตนี่โอ้
แม่
กว่าสิได้แต่ละโต
ว่า หากินบ่หมันหากินบ่เก่ง
ครับ
เก่งบ่แพ้แต่บ่หมันว่าแต่เหลีย
แม่นครับ
เออ โอ้ย อืม เขาเฮ็ดจังไดไปเฮ็ดของเขาเบิดนั่นล่ะตะกี้
อืม
ย่างอ้อมนี่ก็ จ้าเพิ่นมีแห่ให้ก็ขายแห่เลาะหั้นแหล้ว
ครับ
ก็ยังว่ามัก มักจังก็ดอซั่นก็ว่าซั่น
เนาะ
เนาะก็คนมันมักเนาะสิว่าจั่งใด
มักหากินบ่อยู่บ่เซา บ่มักอยู่มักเซา
เออบ่ได้ก็ว่า ฝนตกน้ำมากมานี่ก็นอนบ่หลับพู้นแหล้วคนมันมักนะว่าซั่นดอกว่าก็ขอไป
<laughs>
โอเห็นว่าอยากไปตรงซั่นนะผู้เขาบ่มักนะเนาะ
ครับ
ก็ผู้บ่มักมันก็เป็นซั่นแล้วว่า อันผู้มักนี่มันนอนบ่หลับพุ่นก็ว่า อืม
เอ้า
ว่าตกคนว่านะว่า
นาผมไปเฮ็ดยอไว้ให้อยู่ห้วยหั้นก็ ให้ไปยกก็พอได้กินพู้นล่ะ
อืม ยกก็พอได้กินแล้วเนาะคันไปเฮ็ดไว้น่ะ
วังน้ำมานะ
อีหยอเขาซื้อก็ซื้อไว้นำเขา
ครับ
เออ เออเกี่ยงทำมาหากิน น้องสาวเขามา บ้านเขาว่าโอ้ย มัน อีวิ่งอีซ่อนมันนี่ก็เป็นอย่างจังบ่ซื้อบ่ขายได้ว่าจะ เอาที่ขายจังว่าอันแนวคนเอาไว้ทำมาหากินเนาะ
อืม
<laughs> ก็ว่าไป ก็ได้กินย้อนได้ อยู่ย้อนนี่ก็เราว่า
อืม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  <laughs> เอ้าผมก็ปลิว
เอา มันหลบซะฮะ ตั้ง
โอ้ยโอ้ยยายโทษเด้อ
อ่า มันหลับตัว อืม น้อยก็หลับ
โอ้ยโอ้ย
รถ
แทงหัว
อืมรถแล้วก็ได้เดี๋ยว
รถเจ๊
ใจขึ้น รถ คันไก่ก็ไปน้ำมัน